ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้มเป็นไงบ้างครับพี่เป็ดฮะช่วงนี้สบายดีนะเนี่ยวันหลังเตะฟุตบอลเนี่ยนะชวนผมไปเตะได้นะผมเนี่ยชอบออกกำลังกายนะครพี่เป็ดฮะผมฟิตแล้วนะเฮ้ยพี่คิงสวัดีพี่สวัสดีครับ <c oughs> โอ้โหคุยกับบอสเนี่ยจะลาออกไปอยู่บริษัทไหนพี่ใช่จะลา <c oughs> ไม่มีอนาคตเลยมึงเนี่ย <c oughs> เอ้ยคนยิ่งเครียดอยู่เออเครียดเรื่องอะไรกันก็เนี่ยนะฮะพี่ไปเล่นตลกเลยนะพี่เพิ่งเลิกกับเมียมาเข้าใจไหมเลิกกับเมียเออเลิอกเรื่องอะไรครับพี่ก็พ <P ie> <P ie> ี่ไปเล่นตลกกลับมาบ้าน <P ie> เล่าเรื่องตลกให้กับเมียฟังปรากฏว่าเมียไม่ขำพี่ก็เลยเลิอกอะก็อถอเออก็แค่เมียไม่ขำมุกตลกแค่นี้เองแต่ชู้ที่อยู่ในตู้เสื้อผ้ามันขำไง ตู้กับเพื่อบเลยพอๆๆๆๆชู้นี่อยู่ในตู้พี่รู้ไหมว่าใครใครผมเองตู้เลยยองมายองเฮ้ยโอ้โหแล้วมาอยู่กาแฟเชิญยิ้มแบบนี้ต้องสั่งกาแฟแล้วพี่อเมริกาโน่หนึ่งแก้วได้ค่ะเ้ยนี่ไม่ได้มีแค่กาแฟเชิญยิ้มนะครับนี่ละครับพี่ชานมไข่มุกโชบุชาพี่จะเอารถอะไร เอามอเตอร์ไซค์รับจ้างถ้ามอเตอร์ไซค์รับจ้างไม่ว่างเอาจักรยานสีแดงน้องครับเอามอเตอร์ไซค์กับจักรยานใส่ไข่มุกให้พี่ด้วยโว้ยฉ <c oughs> าว่าไงแมคาโน่ค่ะอืมน้องอะจิ๊บน้องเขาทำอะไรอะ่ะก <c oughs> ็พี่เป็นคนบอกให้เขาทำอย่างนี้เงียหมายถึงให้เอาช้อน <c oughs> เอาช้อนมา